การที่ญาติมิตรทั้งหลาย ต่างได้ทำบุญ ส่วนกุศลให้แก่บุคคลที่ล่วงลับไปแล้วเสมอเสมอจึงมัก ไม่สำเร็จประโยชน์อันใด เพราะอะไร เพราะว่า ไม่ประสบความสำเร็จอันใดแก่บุคคลที่ล่วงลับไปนั้นคงเป็นประโยชน์แก่ผู้อุทิศให้ เมื่อเขาไม่รับประโยชน์จะเกิดขึ้นกับพวกเราเป็นผู้ให้ เพราะได้ทำกุศลปฏิทานามัย ปฏิทานาแปลว่าอะไร แผ่ส่วนบุญอุทิศส่วนบุญให้เราได้แน่นอนเลย เท่านั้น เราได้บุญตัวนี้เพิ่มขึ้นมาเพราะเราทำกุศลแล้วก็อะไรได้บุญประเภท ปฏิทานามัยเท่านั้นเช่นญาติของเราคนหนึ่งถึงแก่ความตายลงและไปเกิดเป็นมนุษย์ หรือเป็นสุนัขในบ้านของเราแม้จะได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แล้วก็จริงแต่ก็หาสำเร็จประโยชน์ อัน ได้แก่ทารกหรือสุนัขนั้นไม่ เกิดในบ้านนั่นแหละพ่อแม่ทำบุญให้เขาก็ไม่ได้รับเพราะเด็กมันรับส่วนบุญไม่ได้สุนัขก็รับไม่ได้และแม้ ถึงจะเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมก็ตามอาจเพียงรู้ว่า ญาติของตนได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ แต่ความสุขกายสบายใจที่ตนได้รับอยู่นั้นปราณีตกว่าบุญนั้นจึงไม่สำเร็จประโยชน์แก่เทวดาและพรหมเลยเขาดีกว่าปราณีตกว่า ของมนุษย์ เขาก็ย่อมปรารถนา ของที่มีค่ายิ่งกว่า ญาติเรามาให้ของเราบาทหนึ่งแต่เรามีอยู่เป็น หมื่นหมื่นแสนแสนล้านเนี่ยเราจะดีใจกับลูกหลานมาให้ไหม อย่างนั้นเห็นไหม ไม่กระตือรือร้นดอก เขาเอาน้ำพริกมาให้แต่เรากินหมูเห็ดเป็ดไก่อุดมสมบูรณ์ เขามาอย่างหนึ่งเป็นเสมือนคน ชนบทมาเยี่ยมพระราชา ชนบทจะมาเยี่ยมพระราชาจะเอาของดีที่สุดในชนบทใช่ไหม เอาอะไรเอาปลาร้า ไปฝากในหลวงหน่อย ในหลวงนี่จะดีใจโอ้ยคนนั้นมันอุตส่าห์มาไกลเอาปลาร้ามาฝาก เขาจะโอ้ขอบใจมากอันนั้นแต่ที่ปลื้มจริงๆเขาอาจจะ เพชรเม็ดใหญ่ๆคนไหนเอาเพชรมาฝากคนนี้จะจะได้รับความชื่นชมพิเศษดีใจมากกว่าใช่ไหมมันมีค่ามากเหมือนกัน ของไหนปานีตที่เขามาฝากมันต้องดูว่าใครคนฐานะต่ำกว่าก็ต้องเอาของที่เท่าที่มี มาให้ ก็แค่ชื่นชม บุญที่ได้กระทำเพื่ออุทิศให้กับญาติผู้ตายนั้นหากไม่สำเร็จแก่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วนั้นก็จะไม่เป็นอันสูญหายไปไหนคงเป็นบุญติดอยู่กับผู้กระทำเสมอไปซึ่งอาจให้ผลในชาตินี้ชาติหน้าหรือชาติต่อๆไป ก็ตาม ไปได้ตามสมควรเห็นไหมที่เราทำบุญไว้เนี่ยนะมันอาจจะให้ผลในชาตินี้ หรือชาติหน้าหรือชาติต่อๆไปไม่สูญเลยนะ ถ้าอยู่ทำดี กัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสสามิ จิ๋วแปล เราจะทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาปเราย่อม เราต้องได้รับแน่นอนเพราะของเรา เหมือนมรดกแม่มี สามพัน ก็ตายไป สามพัน นั้นยังไงก็ต้องเป็นของเราแม่มีสามสิบล้าน สามสิบล้านก็ต้องเป็นของเราเพราะเป็นเราย่อมได้รับผลของ มรดกจากพ่อแม่มีน้อยก็เราต้องได้รับมีมากก็ได้รับ มีหนี้บางทีก็ได้รับเลยนะแม่สร้างหนี้ไว้ตายไปนะ ผ่อนบ้านไว้สมมตินะ แต่เป็นชื่อแม่ แม่ตายก่อน ถามว่าลูกต้องผ่อนต่อไหม ผ่อนต่อใช่ไหมก็แบบนี้ทั้งดีและ ทั้งเป็นบุญหรือเป็นหยาบกันและยังนวาปาปะกังวา ในคัมภีร์โลกโลกกับบัญญัติปกรณ์หน้าที่แปดสิบห้า และชคติทีปณีปกรณ์แสดงเปรตสิบสองจำพวก เปรตสิบสองจำพวกนั้นส่วนมากอาศัยอยู่เชิงภูเขาหิมาลัยในป่าแห่งหนึ่ง ใน วิชาตะวี เอาลองดูอีก อีกสิบสองประเภทนะ โอ้วันนี้เที่ยวคุยเรื่องเปรตได้เพียบเลยตะกี้สี่ประเภทนะก็ในประเภทใหญ่ๆนั่นแหละในตำบลนั่นก็จะมีย่อยในหมู่บ้านในอำเภอนั้นก็มีหลายตำบล เขาพูดใหญ่แล้วก็ขยายที่น้อยๆออกมา สิบสองประเภทคืออะไร หนึ่งวันตาสะเปรตเปรตที่กินน้ำลายเสมหะ และอาเจียนเป็นอาหารนี่ก็ประเภทหนึ่ง กุณปะขาทกะเปรตเปรตที่กินซากศพคน หรือสัตว์เป็นอาหาร คูถะขาทกะ เปรตเปรตที่กินอุจจาระต่างๆเป็นอาหาร อัคคิชาระ มุขะเปรตเปรตที่มีเปลวไฟลุกอยู่ ในปากเสมอ สูจิมุขะเปรตเปรตที่มีปากเท่ารูเข็ม ตัณหะหัตชิตะเปรตเปรตที่ถูกตัณหาเบียดเบียนให้หิวกระหาย น้ำอยู่เสมอ หิวน้ำหิวข้าวเสมอก็เหมือนเป็ดที่พระเห็นนะมั้ง แต่พระลักษณะเรามาเห็นบางทีเห็นเป็ดถูกไฟไหม้ใช่ไหมเห็นเป็ดเป็นโครงกระดูกลอยอยู่ในอากาศ ก็มีนะ สุนิชัน ชาปิตะเปรตเปรตที่มีตัวดำเหมือนตอไม้ที่เผา สัตตังคเปรตเปรตที่มีเล็บมือเล็บเท้ายาวและคมเหมือนมีด ปัปพะตังคเปรตเปรตที่มีร่างกายสูงใหญ่เท่าภูเขา อชัคระเปรตเปรตมีร่างกาย เหมือนงูเหลือม เวมานิกเปรตเวมานิกเปรตเปรตที่ต้องเสวยทุกข์ในเวลากลางวันแต่ในเวลากลางคืนเสวยสุขในวิมาน นี่เปรตประเภทนี้แหละ เดี๋ยวเราจะมาศึกษาดูว่าทำไม กลางวันกลางคืน กลางคืนนี่มีความสุขแต่กลางวันมีความเดือดร้อน เข้าไปทำอะไรไว้ บอกไว้นะเดี๋ยวจะตามให้ฟัง สิบสอง มหิทธิกะ เปรตเปรตที่มีฤทธิ์มาก เปรตสิบสองจำพวก มีในพระวินัย วีนิตวัตถุ ในสังคณะ ลักขณะสังยุตระ พระบาลีแสดงเปรตยี่สิบเอ็ดประเภท อัตถิสังคลิกเปรตเปรตที่มีกระดูกติดกันเป็นท่อนๆแต่ไม่มีเนื้อ เปรตที่มีเนื้อเป็นชิ้นๆแต่ไม่มีกระดูกเปรตที่มีเนื้อเป็นก้อนเปรตที่ไม่มีหนังเปรตที่มีขนเป็นผ้าขันทิ่มตัวเองนะเอาปลายแหลมเข้าเปรตที่มีขนเป็นหอก เปรตที่มีขนเป็นลูกธนูเปรตที่มีขนเป็นเข็มทิ่มตัวเองเปรตที่มีขนเป็นเข็มชนิด ชนิดที่สองเปรตที่มีอัณฑะใหญ่โตมาก ลูกอัณฑะ ไปไหนก็หิ้วไปเขาเหมือนหม้อเลย ก็มีนะเราไปเห็นเปรตตามวัดที่เขาปั้นไว้เห็นไหม เปรตที่จมอยู่ในอุจจาระเปรตที่กินอุจจาระเปรตหญิงที่ไม่มีหนังเปรตที่มีกลิ่นเหม็นเน่าเปรตที่ร่างกาย เป็นถ่านไฟเปรตที่ไม่มีศีรษะเปรตที่มีรูปสันฐานเหมือนพระเปรตที่มีรูปสันฐานเหมือนภิกษุณีก็เปรตพระเปรตเชียเนี่ยเขาพระ พระในโอกาสเป็นเปรตมีเยอะเพราะพระเนี่ยทำดีก็ได้ ได้มากนะทำเลวก็เลวสุดๆเหมือนกันนะ เพราะเราเป็นผู้อาศัยผู้อื่นเขาเรียนอยู่ เปรตที่มีรูปร่างกายสันฐานเหมือนสิกขมานาเปรตที่มีรูปร่างสันฐานเหมือนสัมมเนรเปรตที่มีรูปร่างสันฐานเหมือนสัมมเนรี สิกขมานาก็เป็นผู้รักษาศีลหกของผู้หญิง ศีลหกแค่นั้นนะ ผู้เตรียมจะบวช ภูมิของอสุรกาย ภูมิที่สี่ด้วยนะที่ มีชื่ออสุรภูมิหรืออสุรกายภูมิอสุรกายเป็นหมู่สัตว์ซึ่งไม่สว่างรุ่งโรจน์โดยความเป็นอิสระ และสนุกรื่นเริงคำว่าสว่างรุ่งโรจน์ไม่ได้หมายถึงรัศมีแสงที่ออกจากร่างกาย แต่หมายความว่ามีความเป็นอยู่อย่างฝืดเคือง ขอรับความหมายนะ เครื่องอุปโภคเครื่องบริโภคก็ แร่นแค้นเครื่องอุปโภคก็ขาดแคลนทุกข์ยากลำบากกายเช่นนี้ใจคอก็ไม่สนุกสนานร่าเริง เข้าทำนองที่ว่าน่าชื่นอกตรม หมู่สัตว์ที่เป็นอสุรา ที่เรียกว่าอสุรกายนั้นมีอยู่สาม เป็นกึ่งเทวดาที่บอกตะกี้นี่นะ เป็นเทวอสุราเปติอสุราแล้วก็นิรยะอสุรา คือเทวดาที่เรียกว่าอสุรา เปรตที่เรียกว่าอสุรามันมีหลายไหนแปลว่าไม่กล้าหาญก็ได้ คือไม่ยอมปรากฏตัวก็ได้หรืออย่างนั้นเขาบอกเป็นผู้เลิก จาก สุราก็ได้ เพราะมันพวกเปรตประเภทนี้เคยอยู่อยู่ชั้นดาวดึงส์เก่านะเป็นเขาถึงว่ามีความเสวยสุขกับทุกข์เดี๋ยวดูต่อไปนะเดี๋ยวอธิบายได้ท้าย เทวอสุราอสุรกายมีอยู่หกพวก หนึ่ง เวปจิตติอสุรกายที่เรียกว่าอสุรกายเพราะเป็นปฏิปักษ์ต่อเทวดา ชั้นดาวดึงส์ใช่ไหมเป็นศัตรูกัน ชอบรบกันนะ เขาไม่มีอะไรเล่นนะเหมือนเล่นกัน วันๆก็ยกทัพตีกันอีกแล้ว ไล่กันไปไล่กันมาขี่ม้าขี่อะไรนะ ชั้นดาวดึงส์กับกับ เวปจิตติ เนี่ยนะเทวดาอสุรกายทั้งห้านี้ อยู่ใต้ภูเขาสิเนรุ แต่สงเคราะห์เข้าในจำพวก ที่เป็นปฏิปักษ์ต่อเทวดาชั้นดาวดึงส์ ชั้นดาวดึงส์ที่มีพระอินทร์เนี่ยนะ อันที่สองก็คือราหูอสุรกายราหูก็อยู่ชั้นนี้นะ เป็นเปรตประเภทนี้
ใต้เขาสิเนรุ
ก็ไม่ใช่เป็นผู้วิเศษอะไรเราก็เราไม่ชอบไหว้ราหู ใช่ไหมบวยไปไหว้เวลาไหว้ราหูไปไหว้อะไร
ไม่เคย
อ้าวนะ สุภริอสุรกายมหาราอสุรกาย สัมภระตีอสุรกาย วินิปาติอสุรกายมีรูปร่างเล็กกว่าอำนาจก็น้อยกว่าเทวดาชั้นดาวดึงส์ที่อยู่ ก็อาศัยอยู่ในหมู่มนุษย์โลกเช่นตามป่าตามเขาตามต้นไม้และ ตามศาล ที่เขาปลูกไว้เป็นบริวารของภูมิมัทธเทวดาสงเคราะห์เข้าใน จำพวกเทวดาชั้นดาวดึงส์ชั้นจาตุมเหมือนกันนะ ก็ประเภทนี้เนี่ยที่อยู่ตามศาลพระภูมิที่เราสร้างเสร็จแล้วก็เชิญเข้ามาอยู่ จุดธูปจุดเทียนโอ้ขอมาอยู่ตรงนี้นะปกป้องรักษาดูแลบ้านช่องให้เจริญรุ่งเรืองไปบนไปบอกเขาเขามาทันทีนะ เพราะเขาหาที่อยู่ลำบาก เราไปจัดให้เขาเขาก็มาอยู่ พอมาอยู่เนี่ยเราทำดีเขาก็ชื่นชมไม่ดีเขาก็
มินิปาติกะ
เออ ก็ก็เป็นเทวดา เป็นเทวดาประเภทหนึ่งและเป็นเปรตประเภทหนึ่งมันเป็นกึ่ง เปรตอสุรกายก็มีอยู่สามข้อที่สองมีสามนะเป็นการะกันจิกับเปรตอสุรกายมีร่างกายใหญ่โตแต่ไม่ ค่อยมีแรงเพราะมีเลือดเนื้อน้อยมีสีสันคล้ายใบไม้แห้ง ผิวหนังเขานี่เหมือนใบไม้แห้งกรอบมากเลยไม่ใช่ใบไม้ไม่ไม่เหี่ยวนะใบไม้แห้ง ตาปนออกมาคล้ายตาปูออกจากเบ้าห้อยออกมาตาปูมันมันมันจะห้อยออกได้เห็นไหมยืดหยุ่นได้ มีปากเท่ารูเข็มและตั้งอยู่กลางศีรษะปากจะอยู่กลางศีรษะ ที่เรียกเปรตจำพวกนี้ว่า เปรตอสุรกายเพราะไม่สว่างรุ่งโรจน์ ไม่สะดุ้งโรจน์แสงนะแต่รุ่งโรจน์ในคุณงามความดี เวมานิกเปรตอสุรกาย เสวยทุกข์ในเวลากลางวัน แต่กลางคืน ได้เสวยสุขเหมือนกับความสุขในชั้นดาวดึงส์กลางคืนเขาจะมีความสุขมากแต่กลางวันได้ทุกข์ทรมานมาก และเพราะเหตุว่า เพราะเหตุว่าได้เสวยสุขในเวลากลางคืนเหมือนกับเทวดาชั้นดาวดึงส์นี้แหละจึงได้เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า อสุรา อันที่สามอาวุธิกะ เปรตอสุรกายเป็นจำพวกเปรตที่ ประหัตประหารซึ่งกันและกันด้วยอาวุธต่างๆที่เรียกเปรตจำพวกนี้ว่าเป็นอสุรกายเพราะมี ความเป็นอยู่อย่าง ตรงกันข้ามกับชั้นดาวดึงส์เข้าชั้นดาวดึงส์เป็นเครื่องวัดเพราะอยู่ใกล้กันเลย กล่าวคือเทวดาชั้นดาวดึงส์มีความรักใคร่ซึ่งกันและกันส่วนอาวุธิกะเปรตนี้มีแต่ประหัตประหารซึ่งกันและกันต่างกันเลยนิสัยใจคอ นิรยาสุรกายมีอย่างเดียวเท่านั้นเป็นสัตว์นรกจำพวกหนึ่งซึ่งมีความเป็นอยู่เหมือนค้างคาว เกาะอยู่ตามขอบจักรวาลหิวกระหายเป็นกำลัง เกาะไปพลาง ไต่ไปพลางไปพบพวกเดียวกัน โผล่เข้าไปจะจะกินเป็นอาหารก็พัดตกลงไปในน้ำกรดข้างล่าง ละลายไปทันทีแล้วเกิดขึ้นมาใหม่ ตกตายไปอีกวนเวียนอย่างนี้ จนจะหมดกรรมโห ที่เรียกว่านรกจำพวกนี้เป็นอสุรกายก็เพราะว่ามีอารมณ์ตรงข้ามกับเทวดาชั้นดาวดึงส์ ชั้นดาวดึงส์เขาจะมีความสุข กล่าวคือพวกเทวดาชั้นดาวดึงส์มีอารมณ์ล้วนแต่เป็น อิทธารมณ์อารมณ์ที่น่าปรารถนา อารมณ์ที่ดีส่วนนิรยะ อสุรกายนี้มีแต่ อนิฏฐารมณ์เท่านั้น อารมณ์ที่ไม่น่าปรารถนา ความ รวมความว่า อสุรภูมิหรืออสุรกายภูมินี้ถ้าจะสงเคราะห์ก็สงเคราะห์ เข้าในเปรตภูมิแต่เป็นเปรตจำพวกที่มีความเป็นอยู่เป็นพิเศษเป็นปฏิปักษ์ต่อเทวดาชั้นดาวดึงส์เปรตพิเศษนี้แหละที่เรียกว่าอสุรกาย เขาบอกที่กลางคืนเขามีความสุขกลางวันที่มีความทุกข์เขาบอก คือเหมือนเราทำกลางวันนี้เราพอใจที่จะ ทำบาปเช่นกลางวันไปหาหอยหาปลาเล่นไพ่ตีไก่กลางคืนมาถือศีลอุโบสถอย่างนี้นะ โยมไพลินเป็นอย่างนี้ไหม เออกลางคืนมา อ่า ข้าพเจ้าของดเว้นอ่า อะไรเว้นจากปาณาติบาตไล่ไปเลยศีลแปดเลยนะแต่ตอนกลางวันก็ทำบาปกลางคืนก็เอาพวกนี้ทำบุญคละบาปเวลามันจำแนกมันจะมันจะให้เห็นชัดเลยว่ากลางคืนเป็นอย่างนี้กลางวันเป็นอย่างนี้
แล้วที่เปรตที่บอกว่าสิกขา
อืม
ที่เป็นศีลหก
อ่าแล้วส่วนมากเรากลางคืนก็ตั้งใจรักษาศีลทำคุณงามความดีสวดมนต์ไหว้พระแต่กลางวันก็ลุยหาเงิน อ่าคดบ้างโกงบ้างแย่งบ้าง
เปรตที่มีรูปร่างเนี่ยเหรอคะ
จิกบ้าง อ่าใช่ใช่
สำคัญมันสิกขามานา
อ่าที่มีมีอสุรกายที่จะเป็นอสุรกายเนี่ยมันไม่เหมือนเปรตอย่างอื่น อสุรกายมันจะเป็นพิเศษอย่างนี้ สุขกับทุกข์คละกัน บางครั้งก็สวยงามเป็นนางฟ้าเลย กลางคืนเอากลางวันเป็นเปรตน่าเกลียดน่ากลัว อ่าที่เขาชอบไปไปกลางคืนไงไปพบพระสารีบุตรเห็นไหม อยากเห็นก็บอกไม่ให้เห็นหรอกอับอายแต่กลางคืนค่อยมา กลางวันมาไม่ได้ เพราะน่ากลัว
ไม่ใช่ค่ะหลวงพ่อที่บอกว่าสิกขามานาเปรต
อ่าสิกขมนาเปรตก็เป็นเปรตอีกประเภทหนึ่งที่มันมาจากมาจากวิน อ่าวินีตาวัตถุที่พระพุทธองค์แสดงไว้เปรตประเภทนี้ที่พระ โมคคัลลานะจะเห็นประเภทนี้อยู่เขาคิดจะโกรธลงมาจะเห็นมากเลยเนี่ย เห็นแต่เปรตมีแต่ขนลอยมามีแต่หนังหุ้มอยู่มีแต่อะไรต่างๆเนี่ยนะ เห็นเปรตพระเปรตชีเปรตสามเณรดีนี่นะ อยู่ในเปรตวัตถุเพียบเลยจะพูดเปรตเรื่องนี้เยอะ ดูคติที่นี่นะสุคติ คราวนี้เจริญหูเจริญตาแล้วนะไปเที่ยวเปรตตั้งนานคราวนี้สวรรค์บ้างนะ สุคติหมายถึงเป็นที่เกิดแห่งความสุขสบายแยกบทได้สองคำคือสุคำหนึ่งคติคำหนึ่ง สุแปลว่าดี ที่จริงสุคำเดียวมันแปลได้สวยก็ได้ว่าดีก็ได้แปลว่างามก็ได้ สุสวยงามง่ายใช่ว่าหลวงพ่อ
สุดีงามง่าย
สุดีงามง่ายเออไม่มีสวยเนาะ <laughs> สุดีงามง่าย เห็นนักเรียนบาลีเขาท่องธาตุเทิดอะไรนั่นนะก็ ฟังก็เออจำไว้ สุสุดีงามง่าย สุคำเดียวนะแต่สุในที่หมายถึงดี มันไม่ดีคติแปลว่าเราเรียนแล้วนะ ที่ไปเกิดของสัตว์คติ ไปสู่สุคติเราจะชอบพูดบ่อยใช่ไหมเวลาไปงานศพนะบาง ขอให้เจ๊ไปสู่สุคติด้วยนะบอกเขาเรื่อยใช่ไหม เวลาไปพูดคำอื่นไหม เอาดอกไม้จันทร์ไปใส่นะไปสู่ที่ชอบที่ชอบ แสดงว่าเผื่อเขาชอบนรกล่ะ ก็ให้เขาไปเอา
ก็ชอบอยู่กับเรา
ในเนติอรรถกถา เนติอรรถกถามีวินัถาว่าสุนทราคติสุคติ ภูมิอันเป็นที่เกิดแห่งสัตว์ด้วยดีมีความสุขชื่อว่าสุคติ สุคติมีอยู่สามอย่าง หนึ่ง อาคาริยะ ปฏิปติสุคติอันที่สองอนาคาริยะปฏิสุคติ อันที่สามคือคติสุคติ อนาริยะปฏิปตินี่คือหมายถึงคฤหัสถ์ผู้ประพฤติสุจริตด้วยกุศลกรรมอย่างพวกเราเนี่ย ประพฤติ สุจริตด้วยกุศลคือกายวาจาใจเนี่ยสุคติ อนาคาริยะปฏิปติสุคติหมายถึงบรรพชิตผู้ปฏิบัติคันถธุระและวิปัสสนาธุระ คติสุคติหมายถึงคฤหัสถ์ก็ดีบรรพชิตก็ดีผู้ปฏิบัติชอบเมื่อถึงแก่ความตาย ได้ไปบังเกิดในมนุษย์โลก เทวโลกหรือพรหมโลกท่านหมายเอาข้อที่สาม ที่จะขยายต่อไปนะ คติสุคติภูมิมุ่งเอาคติสุคตินี่แหละ ในความหมายจะเอาตรงนี้นะไม่ได้เอาตัวสองอันที่แรกเอาตัวสุดท้ายคือเอา คติสุคติมาพูด มีความสุขสุคติภูมิมีอยู่สาม ในคติสุคตินี่มีอยู่สามหนึ่งกามสุคติภูมิ มีอยู่เจ็ดตะกี้ที่กล่าวเลยนะเจ็ดนับยังไง สวรรค์หกกับมนุษย์ นี่เท่านี้แหละสุคติมีแค่นี้นะ รูปาวจนะภูมิมีสิบหก ตะกี้ให้ดูผังเลยนะ อรูปาวจนะภูมิมีสี่ ก็คือ อรูปภูมิสี่นั่นเองคือตั้งแต่อากา อากาสานัญจายตนะเนวสัญญานาสัญญาตนะ อากินจายตนะ วิญญาณัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะ มีทั้งหมด สาม สุคติ ภูมิ กามสุคติภูมิหมายถึงสุคติที่เกิดพร้อมกามตัณหาได้แก่สัตว์ทั้งหลาย ที่บังเกิดในกามสุคติภูมินั้น เนื่องมาจากกามตัณหาคืออาการที่อยากเห็นรูป อยากฟังเสียงอยากดมกลิ่นอยากลิ้มรสอยากถูกต้องสัมผัสขณะที่เห็นได้ยิน เป็นต้นนั้นก็เกิดความยินดีติดใจในรูปในเสียงในกลิ่นในรส ที่เรียกกันว่าเกิดพร้อมด้วยกามตัณหาแล้วทำกุศลกรรมเนื่องด้วยกามอารมณ์เหล่านั้น ดังวจนะถาว่ากามตัณหาสหจริตาสุคติกามสุคติ สุคติภูมิที่เกิดพร้อมด้วยกามตัณหาจึงชื่อว่ากามสุคติภูมินี่พวกเราอยู่ตรงนี้แหละพวกพวกเรานี่ยังพอใจ รูปที่สวยเห็นที่สวยนี่เราเราสบายใจกว่าเห็นที่ไม่สวยใช่ไหม เราฝืนได้ไหมเจียว เห็นสวยกับไม่สวยมี มีมีความชื่นชมยินดีเท่ากันได้ไหม เห็นสวยก็เท่านี้แหละเห็นไม่สวยก็เท่านี้ใจไม่ ใจไม่หวั่นไหวหรอกได้ไหม คำตำหนิกับคำชมใจเราก็เท่าเดิมได้ไหม ได้เห็นไหมลองทำนะ เห็นดีกับไม่ดีใจเท่าเดิมไม่กระเพื่อม ไม่ไหวหวั่นไหวเพราะกับไม่เพราะคำชมคำตำหนิเท่ากัน ไม่หวั่นไหว รส อร่อยก็ไม่อร่อยก็เฉยๆเท่าเดิมฉักแต่ว่ากินเป็นวันหนึ่ง กลิ่นหอมก็กลิ่นเหม็นก็ดมได้ไม่มีปัญหา ฝึกได้ขนาดนี้นะ อย่างนี้แสดงว่าไม่มีตัณหามาครอบงำถ้ายังโอ้เหม็นมาจากไหนไปดูดิใครตด ไล่ตะเพิดเลยแหมไอเนี่ยเนี่ย ใจมันจะเพื่อม ถ้าหอมเอ้ยเอ้ย ยี่ห้ออะไรฉีดอีกทีดิ ขวดเท่าไหร่ เฮ้ยหอมจังอย่างเงี้ย ส่วนมากก็จะเป็นอย่างนี้นี่ปุถุชนเป็นอย่างนี้ เขาบอกอันนี้แหละทำให้เราเกิดในกามะกามาวจระภูมิมันจะเที่ยวอยู่เนี่ยกามาวจระภูมิแปลว่า กามเป็นเครื่องกำหนดให้เราท่องเที่ยว ใน ในไหนในเปรต ในกามสุคติ กามภูมิสิบเอ็ด สวรรค์หกมนุษย์หนึ่งและอบายภูมิสี่สิบเอ็ดรวมเป็นสิบเอ็ดนี่แหละอยู่ในกามสุคติภูมิ พวกเราก็อยู่ในนี่แหละ